ในวิดีโอนี้นะคะ จะแสดงให้เห็นถึงกระบวนการแพ็ค DNA ให้สามารถอยู่ภายในนิวเคลียสของเซลล์ ซึ่งมีขนาดเล็กมากๆได้ เริ่มจาก DNA จะไปพันรอบโปรตีนฮิสโตนจำนวน 8 ก้อน ได้เป็นหน่วยย่อยเล็กๆ เรียกว่านิวคลีโอโซม จากนั้นนิวคลีโอโซมจำนวนหลายก้อนจะมาซ้อนทับกันด้านบน ได้เป็นเส้นใย เส้นใยนี้เราเรียกว่าโครมาติน โครมาตินเป็นเส้นใยที่มีความหนา 30 นาโนเมตร จะขดวนกันเป็นห่วง ทำให้สามารถแพ็ค DNA ซึ่งมีความยาวกว่า 2 เมตร ลงไปในนิวเคลียสของเซลล์ที่มีขนาดเล็กเท่ากับปลายเข็มได้ ในที่สุดโครมาตินจะขดจนได้โครงสร้างที่เราคุ้นเคย และสามารถมองเห็นภายใต้กล้องจุลทรรศน์ได้ โครงสร้างนั้นก็คือโครโมโซม สิ่งสำคัญคือเราควรทราบว่าโครโมโซมเป็นโครงสร้างที่ไม่ได้ปรากฏตลอดเวลา แต่โครมาตินจะหดเป็นโครโมโซมได้เมื่อเกิดการแบ่งเซลล์เพื่อให้ง่ายต่อการแบ่งเซลล์ ในตอนท้ายของกระบวนการแบ่งเซลล์จะเห็นว่าโครโมโซมมีการคลายตัวออกเป็นเส้นใยโครมาตินค่ะ